2 เทคนิค พูดอย่างมั่นใจตอนออกหน้ากล้องนะคะ เทคนิคแรกเลยก็คือเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ผมเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนในทุกๆวันก็ได้เอาทรงที่เราชอบ แล้วเดี๋ยวเราจะเจอทรงที่เราชอบจริงๆนะคะ แต่งหน้าก็เขียนคิ้วนิด ปากมีสีหน่อยนึง และถ้าอยากจะให้ตาหวานเพิ่มขึ้นก็ต่อขนตาหรือติดขนตาปลอมได้นะคะ แล้วก็เสื้อผ้าของเราเอาเท่าที่เรามีเอามา adapt จับคู่กัน เมื่อไหร่ที่คุณดูดีขึ้นในแบบฉบับของคุณนะคะ คุณจะ มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองทำดูเนาะ2นั่นก็คือการที่เราจะเอาเรื่องอะไรมาแบ่งปัน เอามาส่งต่อให้กับผู้คนให้คนที่มาติดตามเราอะค่ะ เราสามารถเอาเรื่องที่เราอินที่เราฟินก็ได้ แล้วก็เอาเรื่องที่เราเชี่ยวชาญหรือถนัดก็ได้นะคะ เอามาเป็น story ของเราได้เลยนะคะ รับรองคุณพูดแบบธรรมชาติเนี่ย คุณจะยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วฝึกทำแบบนี้บ่อยๆ ในทุกๆวัน krunokเชื่อได้เลยว่าทุกคนก็เก่งไลฟ์สดได้ ทุกคนก็ทำได้นะคะ krunokเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mindset สร้างรวย by krunoksuaiด้วยนะคะ krunokจะทำคลิปดีๆ มาส่งพลังใจให้กันในทุกๆวันนะคะ